ขายสินบ่ โอ้เพิ่นกินขนมนี่ ฮ่าฮ่า ฮ่า
บริจาคขนม
เอ้
โอ้ยเน้นอาจารย์
เน่เน่เด้
เงินก่อนเอ้ย
ซื้อซื้อหยัง
เท่าอก
เฮียนห้องใด
เฮียนปห้า
ปห้าเอาเนาะ
นะเฮ้ออก
นี่ให้
อะไรก็ซ้ำ
อ๋อกูหลบจริงจะไปคักกันนะ
ลองแชร์
ถากด้วยมือ ถากไม้ถากเสาเฮือน
ลองดูนะ
ปันยี่เบย
ลองลองนะ
ปืนปืนปันยี่เบยเย็น
อ่า
ขอบใจขอบใจ มันแอบทัน ยืนยืนกับเทสยืน
อันน่ะ
บ้านลงไม้ไป
อ๋อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของจนาเมิดสุขูสุคนเนาะ กับบรรยากาศอยู่เขตภูดอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ้าหน้าที่เดินทางไปหมู่บ้านดากนาดก็เห็น ภาพ ธรรมชาติที่สวยสดงดงามก็เลย อ่าถ่ายให้พี่ให้น้องได้ เห็นเนาะนี่บรรยากาศอยู่เขตภูดอยเฮาเนาะช่วง ฤดูฝนช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าธรรมชาตินี่งามหลายพี่น้องทางนี้นี่ นี่พี่น้อง นี่แม่นจุดสุมเขตน้ำสุเนาะบ้านเจริญไสเมืองสันไสแขวงอัตตปือพี่น้อง ธรรมศาสตร์ภูผา หน่อยใหญ่สลับกันไปพี่น้อง งามหลายธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์หมู่บ้านเจริญไส เมืองสันไสเนาะนี่ จะน่าสิเดินทาง ไปหมู่บ้านดากนาด หมู่บ้านอยู่เขตภูดอยเฮานี่แหละพี่น้อย จะน่าเห็นบรรยากาศธรรมศาสตร์ที่สวยสดงดงามก็เลย ถ่ายมาฝากให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้รับชมเนาะ โอ้เขาหน้าเขาเขาเจ้างามขนาดพี่น้อย ธรรมศาสตร์ อยู่นี่จะเป็นเขาหน้า อยู่เทิงเพิ่นเป็นเขาไห้พี่น้อย งามหลายธรรมศาสตร์บ้านเฮา กับบรรยากาศ ตอนเช้าๆมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ ฝนฟ้านี่ก็มืดครึ้ม ธรรมศาสตร์ สวยงามหลาย จะเป็นเขาไห้ของพี่น้องเพิ่นทางนี้พี่น้องงามขนาด นี่พี่น้อง ความหอดทางเขาหมู่บ้านดากนาดพี่น้องเอ้ย นี่ หมู่บ้านนากะนาดนี่เป็นหมู่บ้านชนเผ่า ชนเผ่า อาลักเนาะ แต่ผสมกับชนเผ่าตะเลียง เป็นหมู่บ้านกลางภูเขาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ข่อยยาวขนาดพี่น้อง
เออ ฮักขโมย
นกฝนพี่น้อย
เออเออฮับปักเปิ้งไง
เอ๊ะปะ เพิงนี่อันทองคำนะเพิง
เดือมาลาออนแอร์
นี่บรรยากาศในหมู่บ้าน ดักกะนาด มีฝนตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาเนาะเขตภูดอยเนาะ
โอ้ตาม
นี่
ตามตามเงิน
ฝนก็ หย่อยลงมาอีก นี่ ฝนก็ตกเลยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ฝนก็ตกเลยพี่น้อง หน่อยเลยนะ ทางก็มื่น
ดูเนี่ยกับเนี่ย
ในบรรยากาศภายในหมู่บ้านพี่น้อง
อ่าบุตรอ๋อเยี่ยมบริจายเตะกี้เนอะฮะ ตุลฮะตุประเติม มีแมนดูปทอน
จ้ะ
ตอบนำดิวิจัยสมุนดิ
นี่ว่า
เอาตัวหอมไป
แกเติมที่
ดิ
ว่าจะมาไป
สบายดี ขายหยัง ขายสินบ่
โดย
อ๋อเพิ่นมาขายสิน
เต้เงียนใจกัน เงียนใจกันเต้
มีแต่สินบ่
<laughs>
นี่พี่น้องเพิ่นมาขายสิน นี่
ดอกดอกคือตากมันรวงนะดอกไผ่เนาะ
ฮะ
เออ
ไปเอาดอลลาร์
นี่
เหยียบ มันดอลลาร์แกลกลาวเลย
เขา ยุนเอาดื้อ
ถากมากับมือพี่น้องเอาควานถากเสาเหือน
แล้วดอกมันไทยเลย แต่ว่ายังซ้ำมันดี
ตำลายนี่ หันมาดอตกหัดเกียร์เลยอ่ะ
เอาแหละ
เอีย
Hai beri lagi kit
แรงดอกกำลังคลาดเกียร์คลาด
Điều thọ này không chụp hay lăng này nữa.
เอออาตัวนู้นบริษัทอีก
และสลัดเลยละจ้าละจรังเนี่ยกำตะไลไม้สลาให้
เด้เด้นู้นบริษัทอีจักจันคือเอามันเจลเลยคือเรางูเจล
จ้าเลย
มันเจลเอายี่ดีโอ้โหเจออะไรล่ะตรัสรังเลยละพี่
พี่เต้
ได้ดีสอนลองพัก
โอเค
อะไรอะไรก็ซ้ำ
ลองกุยหลบจริงจะไปคักกันนะ
ลองเจ
ถากด้วยมือ
เอาไปที่นี่ลองเออแหละลอง
ถากไม้ถากเสาเหือน
ลองดูเหรอ
บ่ธรรมดา
อ่ะอีมูลองพูดยายมูลองแน่ตั้งแม่ลองพูดกันเลย
พูดยาก
พูดด้วยจะ จอดได้มาดอก
เออเทเต้บอกแก
อ่ะยบอลต่อเลยลองพูดจนติดอารมณ์คือตั้ง
เอ๊ะมันอยู่เนี่ย
ไอ้นั่นแล้วเราพูดดัก
แน่นอนที่ดูรู้ไหม
นะพอต่อ ปล่อยเนี่ย
ควานนี่เข่าขนาดเนาะ
ตัวอาเตทุนะ
อันนี้มันเป็น เข้าแล้วเนี่ยของ
เราไม่ใช่ไม่รู้เลยละปล่อยเอ๋เลย พอได้ปล่อยแม่จะดักกันเดี๋ยวเสียใช้เยอะมือไอ้จุก็อ้อนเลย
ได้อะไร ต้องดีตัวเลย นี่น่าเยอะเลย
ไม่ทราบ
จริงเลยห้าละจริง
แต่ก่อนนี้เอาจักสตินเลื่อยบ่
แม่
บัดเลื่อยเลื่อยหน้ามันหมดเสมอ
แม่ละ
จะเป็นสร้างในแป้งใหม่เนาะ
คือเข้าตัว บ้านต้องมอง
เออ
เดี๋ยวจนฮะ
กับจับตินมันมัน หนักพอเสมอจึง คนจ้างพอสองคนอีก
เฮ็ดมาตอนลักเต้ไว้
ที่เลือดใหญ่ติดติดเออ
เตะทันละตรา
เลย
ที่เลย
เดี๋ยวแจนไหนละไอ้อะมันสีเรินกระเพบนันแก
คือบนนั้นเจลเป็นลอง
มัน
เต้นะมันเรื่องงานที่เป็นโอ้ตุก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  ไม่ม้วนจับปืนอะไรกันดื่มละรองอาสิก็ดื่มละรองเขาดื่มปันยี่เบย
ลองลองนะ
ปืนดื่มปันยี่เบยเย็น
ก็เลยขึ้น คิดได้ลองลองเพราะมันเริ่ม
ซ้อนเราช่วงนี้เราก็
โดน นี่ตรงนี้เท่าไหร่
ยิง ที่ครูนอกก็มาเคยดู
เอ้ยเรางอเป็นนี้เป็นจากครูงอ และอาจจะกูเอ้ตาตาตี
ตา
บอกถูกตอบ
ไอ้โต
โยสกตอร์อามัมคุณจะ
แล้วเหรอบ่
ยัง
อ้าว
โกลโกลเพชร จำตัวช่วงไอ้ก็หัวปล่อยให้เพิ่มดึงเลย
แจมันแล้ว
โอ้สิสิมอบรางวัลให้นายสร้างก่อน เอาพอ ขนม รางวัลกำลังใจ
กำลังใจถากเนาะ
เออ
อ่าขอบใจขอบใจ
คักหลายคักหลาย เอาละหน่อย
ขอบใจขอบใจ
มันแลกกัน
ยุ่นยุ่นกับเทส
อันน่ะ
บ้าน
โอ้เย็นตลอดดูก่อนเจาะ
เอาละหน่อย
เพชรจับจับ ตาบุรี
ยุ่นยุ่นบุรีดาวก็พี่เจาะ
นั่นน่ะ
โซเฟ่
ก็น่า
ได้
อ่ะขอบใจขอบใจ
ได้ได้ เอ้
ให้นักเรียนนี่
ลูกศิษย์ข่อย เอาลูกชาย
ขนมไหน ละฮะ
เอ้
ก็ดูตีนแม่ ต่อซอย
เบอร์เต็มไงน่ะอยู่
ให้ รางวัลนายสร้างเพิ่น สร้างถากใหม่
เจ้าเพชรยุ่นกับบุรีอีกนอตีอีก ว่าเรียกขมา จะได้ทำบุรี เร่เร่เร่บุรีฮักจองอ่อนหันดีว่ามันชุนบุรี
แทงบนตรงยำเงินเลย
แต่ว่าจะนึกกี่ทีอีอะไร เกินบ้านลาคน
มาเบิ่ง
เราที่ก็เราที่เราพวกที่เข้าจา เราเราต้องเริ่มบน
พี่น้อง หนาวบ่ <laughs>
มานะ
โอ้มีแต่หมากสลีพี่น้อง <laughs>
เลยละคะแนนฮะ
นี่น้องสาวเพิ่น <laughs> ปอกเอาเนาะ โอ้สลี
ค่ะ
งามงาม
ได้มันแช่ดังนี่เอาค่ะมังเนอะ
อ่าร้านหน่อยนี่ชื่อหยัง
เตอ
นี่
นาง
อ่า
นางเตอ
นางเตอร์
เออ
โอ้เฮียนมหนึ่งกันบ่
เออก่อนเอาcái hình lên xài
โอ้บ่จื้อปะ <laughs> นางเตอร์มามาน้องๆมาเอาขนมกินขนม <laughs> อ่ะ
ไปจากขนม
เอ้
โอ้ยนี่
เน่เน่เด้
เงินก่อนเอา
ซื้อซื้อหยัง
เท่าอก
เฮียนของใด
เฮียนปห้า
ปห้าเอาเนาะ
นะเฮ้ออก
นี่ให้แม่ มา มา
ฮัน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 
อะไร เอา เออ มามาเข้าแถวเข้าแถว
นะครับเก๊ๆเอ็ม
อ้าว
อ้ำไป
นี่
นิ่ม
อ่ะยายขนมให้น้องเขามา
ดูว่าฮันเออนิ่มไหม เก่งแน่ด
นี่ ได้หมดเหรอบ่ ย่างบ่มาเนาะอ่ะ เด้ผู้เสือแดงหั่นมามา
ได้รู้ว่าไม่ได้ หลับ อีกหลับนี่เราจากขนมมา
อ่ะให้อ่ะ เอ้นี่
อันนี้ผัดชื่อมันอีก
น้องซาวเตอร์ เป็นเฮียนเฮียนมหนึ่งเนาะ เฮียนมมหนึ่งอยู่โรงเรียนมตเจริญไสอะไรแบบนั้น เวลาว่างเพิ่นก็มาช่วยเวียกแม่เพิ่นแกะสาลี่ เม็ดสาลี่งามๆเลย ไปขายบ่
เออ
ขายโลเท่าใด
โลสี่พัน
โลสี่พัน
เออคันแห้งได้คันบ่แห้งนี่
โอ้
โลสามพัน
เขาเจ้ามาซื้ออยู่บ้านเลย อยู่กับบ้านเลยบ่
เออ ถ้าเทื่อมมาซื้อ
โอ้
เทื่อมเครื่อง เครื่องบานดักเฮียด
โล อ๋อ โลหนึ่งสี่พันเนาะ
เออ
นี่น้องๆแซ่บบ่ <laughs> หนาวบ่ ตะกัด ตะกัด <laughs> หนาวเนาะ นี่ นี่เด้เฮียนห้องได้เด้
ห้องปะฮะ
ปห้าโอ้ <laughs>
ปะสอง
ปสอง
พอค่ะ
<laughs>
น่าเจ้าน่าเจ้าค่ะ น่าเจ้า เออ นี่น่ารักงอยนะเออ
และบรรยากาศ อยู่บ้านนากนาดเนาะ
Bắt được
อ๋อพอดีเกือบเต็มหันเนาะ
Ờ.
สลีเป็นหมากลายบ่ปีนี้ อยู่ไร่
เจ้าอัน
เยอะ
เออ
โอ้ นี่ บรรยากาศอยู่เขตหมู่บ้านเฮาเนาะ น้องๆคน <laughs> น้องสาวเตอร์นางเตอร์ บ่ไปโรงเรียนเพราะว่า ไปโรงเรียนอยู่เจริญไชเนาะเพิ่นนี่อยู่บ้านนากะนาด อันนี้แหละพี่น้องบรรยากาศ สถานที่อยู่หมู่บ้านเฮาเขตภูดอยเนาะ หมู่บ้านนากะนาด เป็นหมู่บ้านชนเผ่าเผ่าตะเลียงพี่น้อย เฮือนซานบ้านซองสถานที่เฮือนซานบ้านซองก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อย นี่ นี่
ว่าละ
เพิ่นกำลัง แกะ ในสลี หมากสลีเนาะ
ใช่ดี อาทิตย์
ดุมันขนาดใดน้องสายฮะ โอ้น้องสายฮะ เอาหลาน เอาขนมนี่นี่นี่ เพิ่นสิเฮ็ดกินข้าวคั่วได้พี่น้องเอ้ย เอา ต่อแถวอีกมา นี่ ต่อแถว อ่ะ ได้หมดแล้วบ่ เอา
มาให้แล้ว
เอาน้องสาว